ครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งครับตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีจุดที่ 2 หรือที่เรียกว่า Balance Cantilever Bridge BC2 นั่นเองครับเมื่อผมเคยมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องงานประกอบ form trailer ฝั่งด้านแรกนะครับตอนนี้เขาประกอบเรียบร้อยแล้วมีการลงเหล็กไปแล้วนะครับส่วนจุดที่2นะครับ ตอนนี้ได้มีการประกอบตัว A-frame ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูใกล้ๆตรงนั้นตัว A-frame นะครับ ช่วงนี้ฝนตกเยอะมากๆเลยทำให้การทำงานค่อนข้าง มีปัญหานิดนึงครับสะดุดนิดนึงครับ ตรงนี้คือตัวที่ประกอบ A-frame นะครับ เราหันมานี้คือตัวที่เขา ได้ประกอบทั้งหมดเสร็จแล้วแล้วก็มีการลงเหล็กเสริมไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เข้าแบบไปแล้วด้วย ครับนี่นะครับหลายๆท่านวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับอาจจะไม่ทราบว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับเขามีการก่อสร้างสะพานซึ่งการก่อสร้างสะพานนั้นน่ะมันจะมีวิธีและขั้นตอนโดยใช้อุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญซึ่งอาจจะไม่เคยเห็นในหลายๆจุดนะครับตอนนี้งานสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีตรงจุดนี้เนี่ยได้นำเทคโนโลยีมาสู่ ท่านนะครับ บางทีขับรถผ่านไปผ่านมาอาจจะไม่รู้ว่าทำอะไรแต่ว่าผมอยากจะอธิบายให้เห็นแค่มันคือ formwork เคลื่อนที่ได้นะครับ ตรงนี้ span length 80 เมตร ก็สามารถที่จะทำด้วยระบบ balance cantilever เหมือนกับ BC1 นั่นเองนะครับตอนนี้ BC2 ก็มีการเริ่มประกอบแล้วไปได้ไวนะครับผมเห็นแล้ว สวยงามครับสุดยอดนะครับผมเป็นเพื่อนร่วมอาชีพที่ผมเฝ้ามองแล้วก็ขอชื่นชมนะครับผมเอง ก็เหมือนกับ เพื่อนบ้านนะครับ ชอบมาแล้วก็อยากจะชื่นชมกับผลงานของพี่ๆชุดนี้ด้วยนะครับ happy สุดยอดครับผม ครับตอนนี้เนี่ยผมมากับกล้องคู่ใจของผมคือ Nikon D750 นะครับในการที่จะติดตั้งแล้วก็บันทึกภาพบันทึกวิดีโอในส่วนของงาน Balance Cantilever Bridge BC หมายเลข2นะครับในส่วนของงานที่มัน deep in เข้าไปนั้นข้างในซึ่งเรามองเห็นผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ครับผมตอนนี้ตรงส่วนที่เป็น balance pier แรกนะครับลงเหล็กแล้วนะครับเข้าแบบแล้วนะครับเหลือ top slab นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับตรงส่วนนู้นก็เหมือนกันนะครับเขาก็ได้ใส่ A-frame แล้วนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมกลับมาที่ Balance Cantilever Bridge BC หมายเลข2ครับผมจะพามาดูงานประกอบ form trailer อีกจุดหนึ่งนะครับของอีกหัว payable หนึ่งที่เสร็จไปหมาดๆเลยนะครับตอนนี้เขามีการเริ่มติดตั้งนะครับ ตัวเขาเรียกว่า A-frame เลยนะครับผมเดี๋ยวจะซูมเข้าดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ A-frame เริ่มติดตั้งแล้วนะครับ A-frame ได้ทำการติดตั้งแล้วนะครับตอนนี้ สวยงามเลยนะครับตัว A-frame ขึ้นมาแล้วนะครับ Balance Cantilever BC2 เริ่มก้าวหน้าอีกแล้วนะครับ โอเคครับ A-frame จุดแรกนะครับ ได้ดำเนินการแล้วนะครับ A-frame เดี๋ยวผมจะซูมแล้วก็หันมาทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของงาน form trailer อีกจุดหนึ่งนะครับ สวยมากเลยครับ สวยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมเห็น โอ้โห สุดยอด perfect นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปข้างในเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่า เขามี detail อย่างไรบ้างนะครับ โทษนะครับ ก็มีการลงเหล็กนะครับ ผมเห็นนะ แต่ว่า จะอธิบายได้ยากนิดนึงนะครับ อยากให้ดูแบบนี้นะครับ ครับเรามาดูตรงฝั่งที่เขาประกอบแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีการลงเหล็กแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาเดินให้ดูนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการติดตั้ง A-frame ของ balance ตรงนั้นเห็นไหมครับ มีรุ้งกินน้ำอยู่ด้วยนะครับ สวยมากๆเลย ฝนเพิ่งตกไปนะครับ งาน BC2 นี่นะครับ ตรงจุดนี้แสงได้ มีรุ้งกินน้ำด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ฝนมาเยอะมากครับที่ลพบุรีตอนนี้ เราเองทำงานกับสายฝนนะครับ ก็ ต้องระวังการเป็นหวัดนิดนึงนะครับ ตอนนี้ A-frame เห็นไหมครับ ยังอยู่ในช่วงการประกอบ นะครับ ด้านหลังมีการวางตัว rail beam นะครับ เดี๋ยวผมพาดูข้างๆ โอเคครับ สวยมากๆเลย เริ่ม วาง rail beam นะครับ ยื่นออกมาแล้วนะครับ นี่ฮะ มีการวาง rail beam ยื่นออกมานะครับ มีการประกอบอะไหล่ต่างๆนะครับ ตรงนี้มุมตรงนี้สวยจังเลยนะครับ ผมมีแดด โอ้โห สวยงามมากๆเลย ตรงนี้ก็เป็นส่วน back span นะครับ ไปทางสามแยกสนามชัยนะครับ ให้ดูบรรยากาศที่จังหวัดลพบุรีกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ภาพสวยๆนะครับ วิวสวยกับท้องฟ้านะครับ ที่หลังจากฝนตกไปแล้วเนี่ยนะฮะมันสวยงามมากๆเลยนะครับ ผมเองก็ อธิบายไม่ถูก อยากจะอธิบายแต่ว่ามองดูด้วยภาพ ดีกว่านะครับ เพราะว่า มันสวยงามมากๆเลยนะครับ งานก่อสร้างเนี่ย มันมีส่วนที่ทำให้เรารู้สึก เป็นโครงสร้างที่มีเขาเรียกว่าศิลปะด้วยนะครับ งานก่อสร้างต้องประกอบด้วยงานศิลปะและความแข็งแรงปนกันอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเดินไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับ พาเดินไป ให้ถึงข้างหน้าเลยนะครับ ว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ตรง BC1 นะครับBC2 นะครับขอโทษที BC2 นะครับ ตอนนี้สแปนที่ 1 เริ่มลงเหล็กนะครับ ปิดแบบด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา จะได้เห็น step ที่ 2 ถ้ามีการขยับเคลื่อนที่ยังไงเดี๋ยวผมก็จะมารายงานให้ทราบเหมือนกับ BC1 นะครับ ส่วน BC1 ของเรานั้นนะไปได้ไกลพอสมควรแล้วเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ครับผมได้ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของงาน Form Trailer BC2 ตรงจุดนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีจุดที่ 2 ของโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือช่วงลพบุรีปากน้ำโพสัญญาที่ 1 นะครับสัญญาที่ 1 ก็คือช่วงโคกกระเทียมบ้านกาบโคกกระเทียมนะครับ โอเคครับด้านหลังผม ได้เห็นไปหลายวิวแล้วนะครับ ก็เป็นความก้าวหน้านะครับอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เตรียมตัวที่จะสำเร็จกันอีกสะพานหนึ่งแล้วนะครับสำหรับงาน สะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีจุดที่ 2 หรือเรียกว่า BC2 นะครับในศัพท์งานช่างของเราเนี่ยมันเป็น สิ่งที่พูดในภาษาไทยยากมากนะครับผมขออภัยด้วยนะครับบางทีเราเรียกว่าคานยื่นสมดุล ซึ่งเขาเรียกว่า balance cantilever bridge ซึ่งถ้าจะพูดเป็นภาษาไทยเนี่ยผมบอกตรงแล้วมันไม่อินนะฮะมัน โอเคครับผมก็ต้องขออภัยในศัพท์ช่างบางจุดที่เราเองจะต้องใช้ และ ต้องพูดในภาษาอังกฤษมันถึงจะ เข้าใจนะครับ ขออภัยสำหรับ หลาย ๆ ท่านที่คอมเมนต์กันเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับผมพูด ศัพท์ช่างจนเกินไป แต่ผมขออภัยในพูดภาษาไทยมันยากเหมือนกันนะครับ <laughs> ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชมนะครับ นี่คือความสำเร็จของงาน Balance Cantilever Bridge BC2 ครับสะพานข้ามแม่น้ำบุรี ใกล้ ๆ แยกสนามชัยนะครับ สวัสดีครับผมที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ